สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับชุดแต้มสองตัวบนนะครับชุดสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสี่มาฝากกับท่านสมาชิกเช่นเคยนะครับส่วนต่างๆนั้นนะครับก็มีความสำคัญเช่นเดียวกับเลขเด่นนะครับการที่เราจะหานะครับคู่ชุดสองตัวบนนั้นนะครับ ข้อมูลนี้นะครับก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับที่เราจะคัดเฟ้นจากหนึ่งร้อยชุดให้เหลือน้อยตัวลงนะครับก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาคำนวณกันนะครับในชุดแต้มสิบหน่วยบนนะครับคู่ชุดสิบหน่วยบนนั้นนะครับ แอดมินขออนุญาตนะครับย้อนไปดูนะครับในส่วนของแต้มสิบหน่วยบนที่ผ่านมานะครับว่าเราประสบความสำเร็จกันได้อย่างไรนะครับไปรับชมกันก่อนครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในงวดก่อนก็คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานะครับ เราใช้สูตรนะครับแต้มสิบหน่วยบนทั้งหมดสี่สูตรนะครับแล้วก็จับตัวชนได้เลขแต้มก็คือเลขศูนย์ สามและเก้านะครับก็แอดมินก็จับคู่ให้เลยตามนี้นะครับแล้วก็ ชุดเด่นแอดมินก็วงไว้ให้ตามนี้นะครับก็คือ สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หก เจ็ด สอง เจ็ด และก็สาม หกนะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดสำหรับ สิบหน่วยบนนะครับแต่ไม่ปักหลักนะครับกองสลากก็ประกาศเลขสามเจ็ดสองนะครับเขียนตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะครับสาม เจ็ด สอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นแต้มสิบหน่วยบนก็คือเลขเก้านะครับเพราะฉะนั้น แต้มของเราก็เข้าที่เลขเก้าก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วแอดมินก็วงไว้ให้ นะครับถ้าแต้มเก้าก็จะมีสองตัวนี้ก็คือสอง เจ็ดและสาม หก กองสลากก็ประกาศที่เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองก็คือ สองตัวเลขนี้รวมกันแล้วก็คือได้เลขเก้า ก็ถือว่าผ่านนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับทริคต่างๆนะครับเทคนิคต่างๆงวดใดๆที่มีเลขเจ็ด มาหนึ่งร้อยสิบหน่วยงวดต่อไปเด่นสิบหน่วยก็คือเจ็ด สอง สาม หกอย่าทิ้งนะครับ เจ็ด สอง สาม หก นะครับ น่าจะมาสำหรับสิบหน่วยแทรกอยู่กับเลขเด่น ก็เป็นไปได้นะครับส่วนใหญ่จะมาสิบหน่วยนะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงสำหรับแต้มสิบหน่วยบนสี่สูตรนะครับ ในงวดก่อนนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามแล้วก็สูตรที่สี่ช่องนี้จะเป็นผล รอผลของรางวัลอันนี้จะเป็นผลรวมของแต้มสิบหน่วยบนและอันนี้ก็จะเป็นการชนของแต้มสิบหน่วยบนทั้งหมดสี่สูตรนะครับทีนี้กองสลากประกาศเลข ในงวดก่อนก็คือเลข สาม เจ็ด สองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า แบบนี้นะครับ ของเราสี่สูตรชนกันแล้วนะครับก็ มีเลขเก้าอยู่ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั้นนะครับจะมีการชนของตัวเลขของแต้ม ตรงนี้ คือเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปรับชมแล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะครับ กองสลากประกาศนะครับในงวดก่อนก็คือสาม เจ็ด สอง เจ็ดและสองก็คือแต้มเก้านะครับของเราคำนวณได้สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็เลขเก้าก็คือแต้มเก้าก็มีเหมือนกันก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้งวดใหม่เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราจะใช้หน่วยที่หนึ่ง สิบล่างแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่บวกกันเลยนะครับก็จะได้ผลรวมก็คือสองตำแหน่งนี้บวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ตำแหน่งนี้บวกสองคงที่นะครับเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นเก้าเพราะฉะนั้นแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งเราได้สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิติของเขานะครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ การันตีนะครับสิบงวดขึ้น นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สองกันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะครับซึ่งในงวดก่อนคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเลขเรียงนะครับกองสลากประกาศสาม เจ็ด สองนะครับแต้มสิบหน่วยก็คือเลขเก้านะครับของเราก็มีเลขเก้าเหมือนกันก็ ผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับเราจะใช้หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสามนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งของเราก็คือเลขสองนะครับสอง สาม หก เอาเลขหกมาวางนะครับ ตำแหน่งนี้เราใช้หน่วยครั้งที่สองคูณสองนะครับหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับสี่คูณสองนะครับเท่ากับเลขแปดเอามาวางตำแหน่งนี้เราใช้สิบครั้งที่สามคูณสองนะครับสิบครั้งที่สามก็คือเลขเก้านะครับเก้า สอง สิบแปดเอาแต่หน่วยคือเลขแปดมาวางนะครับตำแหน่งนี้เราใช้ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขเจ็ดตำแหน่งนี้เราใช้หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขแปดแล้วก็บวกสี่คงที่ผลรวมก็คือนะครับ ได้เลขหนึ่งเป็นตัวแรกบวกหนึ่งคงที่นะครับไล่ยาวมานะครับเจ็ดจังหวะจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะเด่นในชุดของแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสถิติของเขา ก็ถือว่าเดินดีนะครับแล้วก็ยังไม่ผิดเลยนะครับการันตีสิบงวดขึ้นนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สามกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สามนะครับก็มีการปรับสูตรไปนะครับแล้วก็ผลนะครับเดินต่อเนื่องกลับมาเดินต่อนะครับซึ่งในงวดก่อนเมื่อปรับสูตรแล้วนะครับผลการคำนวณก็คือหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนะครับกองสลากก็ประกาศสาม เจ็ด สอง เจ็ดและสองก็เป็นแต้มเก้านะครับของเราก็มีเก้านะปรับแล้วนะครับก็ผ่านนะครับอันนี้คืองวดใหม่เราใช้หน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสอง สิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกสี่ง่ายๆนะครับผลรวมก็คือเลขเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้บวกสองคงที่เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่เราจะได้เด่นสิบหน่วยบนแต้มสิบหน่วยบนในสูตรนี้ก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติของเขานะครับ ก็เมื่อปรับสูตรแล้วเราก็มาเดินต่อนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในสูตรแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สี่กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สี่นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับ ก็ ผลของการคำนวณแล้วก็คือแต้มเก้า เจ็ด สองคือแต้มเก้าก็ผ่านนะครับอันนี้คืองวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็คือใช้สิบล่างคูณสองคงที่แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองคือเลขสี่ หกบวกสี่เป็นศูนย์นะครับอันนี้เดินทีละสามแต้มนะครับก็คือศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้าในงวดที่จะถึงนะครับเพราะฉะนั้นครบแล้วทั้งหมดสี่สูตรนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสถิติของเขา เดินติดต่อกันมานะครับเป็นงวดที่ สิบห้าแล้วนะครับเป็นงวดที่สิบห้าแล้วไอ้มีเขียนที่สองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นงวดที่สิบหกหรือเปล่า นะครับงวดที่สิบหกไหมนะครับต้องติดตามนะครับว่าจะได้เลขอะไรแล้วก็เดินต่ออีกหรือไม่นะครับทีนี้ก็ครบแล้วทั้งหมดสี่สูตรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็จับตัวชนกันนะครับว่าแต้มสิบหน่วยบนในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั้นนะครับจะได้เด่นแต้มอะไรนะครับไปรับชมครับครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของ แผงนะครับแต้มสิบหน่วยบนนะครับทั้งหมดสี่สูตรก็คือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามแล้วก็สูตรที่สี่นะครับมาวางตรงนี้ในสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับสูตรที่สองคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสูตรที่สามคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่แล้วก็สูตรที่สี่คำนวณได้ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้านะครับทีนี้ แอดมินก็มาใส่ตัวเลขไว้ก็คือศูนย์ถึงเก้าก็แทนค่าด้วยตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะครับว่ามีตัวเลขของแต้มนั้นชนอะไรมากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวเลขนั้นก็จะเป็นเลขเด่นสำหรับแต้มสิบหน่วยบนทันทีนะครับเริ่มจากเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์มี หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ แต้มศูนย์มีสองครั้งนะครับต่อมาแต้มหนึ่ง หนึ่ง มีหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาแต้มสอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีทั้งหมดสี่ครั้งเลยนะครับต่อมาแต้มสาม หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับมีสี่ครั้งต่อมาแต้มสี่ หนึ่ง สอง สามนะครับมีสามครั้ง ต่อมาแต้มห้านะครับแต้มห้ามีหนึ่ง สองนะครับมีสองครั้ง ต่อมาแต้มหกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับมีสามครั้ง ต่อมาแต้มเจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับมีสามครั้ง ต่อมาแต้มแปดนะครับหนึ่ง สองนะครับมีสองครั้งแล้วก็สุดท้ายแต้มเก้านะครับมีหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสามครั้งนะครับแบบนี้ เด่น ก็มี นะครับ แต้มสองแต้มสามนะครับเป็นตัวเด่นแล้วก็จะมีแต้มสี่แต้มหกแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มเก้าเป็นตัวรองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต้มสองและแต้มสามเด่นที่สุดเพราะนั้นแอดมินจะคัดมา วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็ จะนำแต้มนะครับ สอง เด่นเท่ากับเลขแต้มสามนะครับเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็ ตัวรองนั้นนะครับแอดมินใส่เผื่อไว้ก็คือ แต้มสี่ นะครับสี่ นะครับแต้มสี่ หก เจ็ดและเก้านะครับ หก เจ็ดและเก้านะครับแต่แอดมินจะ ใช้เพียงแค่วัดดวงนะครับก็คือแต้มสองและแต้มสามนะครับไปดูนะครับว่าแต้มสองและแต้มสามนั้นนะครับ คู่ชุดสิบหน่วยบนนะครับ จับด้วยแต้มสองแล้วก็จับด้วยแต้มสามมีเลขอะไรบ้างนะครับไปรับชมครับทีนี้เราก็กลับมาในชุดแต้มสองตัวบนนะครับเมื่อประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับซึ่ง ผลการวิเคราะห์ของเราแล้วนะครับก็คือแต้มสองก็ประกอบด้วย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด และก็หก หก แต้มสามประกอบด้วย ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า แปด แล้วก็หก เจ็ด นะครับและอันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับคัดสิบหน่วยบนในชุดแรกก็คือ ในกรณีที่เรามีเลขเจ็ดติดอยู่ในงวดก่อนนะครับงวดก่อนก็คือสามเจ็ดสองมีเลขเจ็ดติดติดอยู่นะครับเมื่อมีเลขเจ็ดติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะนำเลขเจ็ดมาเป็นตัวพิจารณานะครับเป็นตัวเด่นแล้วก็บวกห้าคงที่จะได้ตัวแทนเขาก็คือเลขสองนะครับบวกหนึ่งคงที่เป็นเลขสามบวกสามคงที่เป็นเลขหกนะครับซึ่งในงวดก่อนก็เจ็ด สอง สามมาครบทั้งสามตัวเลขเลยแต่ทางนี้ทางนั้นจะเจ็ด สอง สามซ้ำก็คงจะยากเพราะฉะนั้นนะครับเจ็ด สอง สาม หกจะเด่นในชุดหนึ่งร้อยสิบหน่วยและก็ชอบมาสิบหน่วยเพราะฉะนั้น จะมีศูนย์ สองนะครับแล้วก็จะมีหนึ่ง สองที่ติดเลขสองติดเลขเจ็ดก็มีห้า เจ็ดและก็หก เจ็ดนะครับติดเลขหกก็มีหก หกซึ่งหก หกก็มายากเพราะนั้นแอดมินจะไม่วงเห็นไหมครับแล้วก็ จะมีเลขสามก็คือสาม เก้า ศูนย์ สามนะครับตามนี้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะเป็นชุดเด่นของแต้ม ถ้าแต้มไม่หลุด ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เจ็ดและก็หก เจ็ด ก็น่าที่จะเด่นในส่วนของสิบหน่วยบนนะครับแบบไม่ปักหลักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าในกรณีนี้นะครับ ถ้าท่านสมาชิกจะตัดจากชุดเด่นนะครับสิบหน่วยบน ก็คือสูตรนี้นะครับถ้าเราจะใช้ชุดศูนย์นะครับเลขศูนย์กับเลขเก้าเป็นตัวเด่นนะครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของแต้มของเรานะครับก็จะมีเลขศูนย์ สองและก็ศูนย์ สามเด่นนะครับเลขเก้าก็มีสาม เก้าแล้วก็สี่ เก้าเด่นนะครับก็จะตัดเลขเจ็ดออกไปนะครับ กับเลขห้าออกไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเลขสามเป็นอยู่หลักแสนนะครับเลขสามอยู่หลักแสนก็ ไม่น่าที่จะมานะครับอันนี้เป็นการคาดเดานะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่หกชุดที่เด่นนะครับแล้วก็ในส่วนของเลขวิ่งเรานะครับมันมีเลขห้านะครับมีเลขห้าที่เด่นจริงๆนะครับก็ตัดไม่ได้เพราะนั้นแอดมินก็จะวงแต่ไม่ได้ทาปากกาไฮไลท์ก็คือห้าแปดเป็นตัวรองเพราะนั้นนะครับแอดมินจะวงไว้ทั้งหมด หกตัวเลขจากสิบเอ็ดชุดนะครับแล้วก็มีที่ไม่ได้ทาปากกาไฮไลท์ไว้ก็คือห้าแปดนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นเพียงแค่เจ็ดชุดเท่านั้นนะครับสรุปนะครับชุดแต้มที่จับคู่สิบหน่วยบนงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเด่นสองตัวบนนะครับคู่ท้ายสองตัวบนก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็ตัวรองก็คือห้า แปดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่เข้ามารับฟังใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับแอดมินหนึ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับซึ่งในคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่สำคัญแล้วนะครับเป็นบทสรุปต่างๆนะครับจับคู่ชุดแบบปักหลักนะครับทั้งบนล่างนะครับแล้วก็ชุดสรุปก็ตามมานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตามนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ